เราฮิวแมน
มช
ร่วมร้อยเรียง
เคียงรัก
ความสัมพันธ์
ฉันพี่
น้องเรา
ภาคภูมิใจ
เมเจอร์
โดปมา
ความมุ่งมั่น
สร้างความแข็งแกร่ง
ชิจีเย
สร้างแรง
นำสู่
ความรู้ และ
ความเข้าใจ
ไทย
เมียนมา
มิตรรัก
ใกล้บ้าน
สร้างสรรค์
ความดีงามร่วมกัน
ดอกประเดาและดอกบัว มียอดบานรับวันสงกรานต์ชุ่มฉ่ำ จดจำคำสัญญากะดีว่า ภาวะสิ่งชิคินจะแด ชิด จีเอสร้างแรงนำสู่ ความรู้และความเข้าใจ ไทยเมียนมามิตรรักไกลบ้านสร้างสรรค์ความดีงามร่วมกัน
ดอกประเดาและดอกบัว พลียอดบานรับวันสงกรานต์ชุ่มฉ่ำ จดจำคำสัญญากะดีว่า ทาวสินชิคินจะเด ความรักเรายืนยงจริงแท้มิงกลาบามิงกลาบา
สวัสดีพี่ๆบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตป้ายแดงทุกคนด้วยค่ะ ขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนนะคะ ได้ทำงานที่ตัวเองชอบ ประสบความสำเร็จในการงานอาชีพนะคะ แล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองถนัด มีเพื่อนร่วมงานที่ดีๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเที่ยวหาพวกเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆบัณฑิตทุกคนมีชีวิตที่สดชื่นแจ่มใส ไปไหนก็จงเจริญค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีพี่ปีสี่ทุกๆคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปีสี่ทุกคนนะครับ ที่จบจากการศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปนะครับผม จบไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ได้งานปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยม ครอบครัวของพวกเราด้วยนะครับ ครอบครัวเราสาขาวิชาภาษาพม่าคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอยินดีกับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ หลังจากจบนะคะ ขอให้พี่ๆได้งานที่ต้องการงานที่อยากได้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุข ความเจริญ ความก้าวหน้า แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปีสี่ทุกคนด้วยนะคะ ใครที่มีแผนจะทำอะไรหลังจากเรียนจบนะคะ ก็ขอให้เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็พระเจ้าอวยพรค่ะ
ก็ขออวยพรให้อารุ่นพี่ปีสี่นะครับมีอนาคตที่ดี เต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จที่อารุ่นพี่ควรจะได้รับนะครับ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับ